ครับ โอ เก้า นะครับ Social Network นะครับ ซึ่งมีประเด็นระบุว่าชัดเจนนะครับว่าต้องแสดงตำแหน่งนะครับบนเว็บไซต์ของหน่วยงานนะครับ ที่สามารถเชื่อมโยงไปยังเครือข่ายสังคมออนไลน์นะครับของหน่วยงาน ยกตัวอย่างเช่น Facebook Twitter Instagram เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับของหน่วยงานที่จะทำพึ่งจับทันขึ้นนะครับ มีไอคอนชัดเจนนะครับนะฮะอย่างอย่างเช่น Facebook นะครับ เมื่อเราคลิกเข้าไปในไอคอน Facebook นะครับ ก็สามารถลิงก์ไปยังปลายทางของ Facebook ของหน่วยงานนั้นๆได้นะครับ โดยชัดเจน ซึ่งลักษณะในการดำเนินการครบถ้วนอย่างนี้นะครับ คือว่าสมบูรณ์ในส่วนของ โอ เก้า นะครับ Social Network ครับ